Take and receive, O Lord.
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมาระโก
ขอพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสกับประชาชนขณะที่ทรงสั่งสอนว่า จงระวังบรรดาธรรมาจารย์ที่ชอบสวมเสื้อยาวเดินไปมา พอใจให้คนทั้งหลายคำนับตามลานสาธารณะ พอใจนั่งแถวหน้าในศาลาธรรม พอใจนั่งที่หัวโต๊ะในงานเลี้ยง คนพวกนี้กินบ้านของหญิงม่ายและอธิษฐานภาวนายืดยาวเพื่อให้คนมอง คนเหล่านี้จะรับโทษหนักกว่าผู้อื่น ขณะที่พระองค์ประทับนั่งตรงหน้าตู้ทาน ทอดพระเนตรเห็นประชาชนใส่เงินลงในตู้ทาน คนมั่งมีหลายคนใส่เงินจำนวนมาก หญิงม่ายยากจนคนหนึ่งเข้ามาเอาเหรียญทองแดง2 เหรียญใส่ลงในตู้ทาน พระองค์จึงเรียกบรรดาศิษย์เข้ามาตรัสว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าหญิงม่ายยากจนคนนี้ได้ทำทานมากกว่าทุกคนที่ได้ใส่เงินลงในตู้ทาน เพราะทุกคนเอาเงินที่เหลือใช้มาทำทานแต่หญิงคนนี้ขัดสนอยู่แล้วยังนำเงินทั้งหมดนำทุกอย่างที่มีอยู่สำหรับเลี้ยงชีวิตมาทำทาน พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระเจ้าทรงพระเจริญ
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญ เมื่อตอนที่พ่อยังเป็นเด็ก ยังมีความคิดแบบเด็กๆแล้วก็มีความฝันแบบเด็กๆเกี่ยวกับอนาคตของตัวเอง เช่นเดียวกับเด็กๆทุกๆคนที่พอได้ยินเรื่องราวของบุคคลที่สำคัญต่างๆที่ทำคุณประโยชน์ให้กับคนหมู่มากก็เกิดอยากฝัน ที่อยากจะเป็นวีรบุรุษกับเขาเหมือนกัน อยากจะเป็นผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับชุมชนให้กับประเทศชาติอยากจะเป็นบุคคลที่ได้รับคำชื่นชมจากผู้คนรอบข้างได้รับคำกล่าวขานกล่าวถึงในทางที่ดีแม้ว่าตัวจะตายไปแล้ว แต่เมื่อพ่อโตขึ้นมีประสบการณ์กับชีวิตมากขึ้นมองเห็นโลกกว้างขึ้นรู้จักผู้คนหลากหลายมากมายมากยิ่งขึ้น ก็เริ่มที่จะตระหนักถึงข้อจำกัดของตัวพ่อเองมากยิ่งขึ้นด้วย เข้าใจมากขึ้นว่าความฝันแบบเด็กๆที่อยากจะเป็นบุคคลที่ทำคุณประโยชน์ให้กับคนหมู่มากนั้น เป็นสิ่งที่ไม่ใช่เรื่องง่าย บางทีก็ต้องยอมรับด้วยว่าถึงแม้ว่าเราจะมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะช่วยเหลือผู้คนมากแค่ไหน ก็เป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะให้ความช่วยเหลือกับทุกคน มีอยู่วันหนึ่งพ่อเปรยกับเพื่อนของพ่อว่าโตขึ้นอยากเป็นเศรษฐีมีเงินเยอะๆเพื่อที่จะช่วยเหลือทุกคนได้อย่างเต็มที่ น่าอัศจรรย์ใจที่เพื่อนของพ่อที่เป็นชาวพุทธนั้นได้ตอบกลับพ่อว่า ไม่จำเป็นต้องมีเงินเยอะๆหรอก เหมือนหญิงม่ายคนนั้นไงที่บริจาคเงินแค่2เหรียญทองแดงแต่ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ทำทานมากกว่าผู้ใดทั้งหมด ต้องยอมรับว่านี่เป็นกิจการของพระจิตเจ้า เพราะว่าในวันนั้นคำตอบของเพื่อนที่เป็นชาวพุทธของพ่อนั้นดูเหมือนว่าเขาจะเข้าใจพระวรสารในวันนี้มากกว่าตัวพ่อเองในขณะนั้นเสียอีก ในพระวรสารพระเยซูเจ้าทรงตรัส เกี่ยวกับคนอยู่สองจำพวก คนจำพวกแรกคือคนที่ปฏิบัติศาสนกิจ และให้ทานเพื่อที่ตนเองจะเป็นที่ยอมรับได้รับคำชื่นชมได้รับความเคารพจากผู้อื่น พระเยซูเจ้าไม่ได้ตรัสสรรเสริญคนเหล่านี้ แต่พระองค์ตรัสว่าจงระวังบรรดาธรรมาจารย์ที่ชอบสวมเสื้อยาวเดินไปมาพอใจให้คนทั้งหลายคำนับตามลานสาธารณะ พอใจนั่งแถวหน้าในศาลาธรรมพอใจนั่งที่หัวโต๊ะในงานเลี้ยงและอธิษฐานภาวนายืดยาวเพื่อให้คนมอง คนเหล่านี้จะรับโทษหนักกว่าผู้อื่น และเช่นเดียวกันคนมั่งมีจำนวนมากที่นำเงินมากมายมาทำทาน พระเยซูเจ้าก็ไม่ได้ตรัสชื่นชมเพราะทุกคนเอาเงินที่เหลือใช้มาทำทาน สำหรับคนจำพวกที่สองที่พระเยซู ทรงตรัสก็คือคนที่ปฏิบัติศาสนกิจและให้ทานด้วยความจริงใจ ให้ด้วยความอยากจะให้และให้ด้วยใจยินดี แม้ว่าจะให้ได้ไม่มากเท่ากับคนกลุ่มแรก คนกลุ่มนี้ก็คือหญิงม่ายผู้ที่ขัดสนอยู่แล้วยังนำเงินทั้งหมดนำทุกอย่างที่มีอยู่สำหรับเลี้ยงชีวิตของตนมาทำทาน พระเยซูเจ้าทรงยกย่องการให้ทานของหญิงม่ายแบบนี้ ก่อนที่เราจะ พูดเกี่ยวกับเรื่องอื่นเรื่องของการให้ เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าการให้โดยตัวเองแล้วไม่ใช่ปัญหา พระศาสนจักรยืนยันว่าการให้เป็นการปฏิบัติศาสนกิจตามธรรมบัญญัติใหม่ หรือตามกฎแห่งพระวรสาร เป็นหนึ่งในรูปแบบของ วิธีการที่เราแสดงถึงความเลื่อมใสศรัทธา เป็นกิจศรัทธาส่วนตัวที่คนคนหนึ่งสัญญากับพระเจ้าว่าจะกระทำ แล้วก็เป็นหนึ่งในงานเมตตากรุณาต่างๆนอกจากนี้พระคัมภีร์และบรรดาปิตาจารย์ยังกล่าวถึงการให้ทานว่าเป็นหนึ่งใน3รูปแบบของวิธีแสดงออกถึงความทุกข์ถึงบาปและการกลับใจภายใน ซึ่งได้แก่การจำศีลอดอาหารการอธิษฐานภาวนาและการให้ทาน พระศาสนาจักรเองยังสนับสนุนการบริจาคทาน เพื่ออุทิศแก่ผู้ล่วงลับอีกด้วย ดังนั้นสิ่งที่เรากำลังพูดถึงในวันนี้ไม่ใช่สิ่งในเรื่องของการให้ แต่เป็นสิ่งที่พูดกันในภาษาละตินว่า non multa sed multum ที่แปลเป็นภาษาอังกฤษว่า not many but much อธิบายง่ายๆก็คือเราไม่ได้กำลังพูดถึงการให้มากน้อยในเชิงปริมาณ แต่เรากำลังพูดถึงการให้มากหรือน้อยในเชิงคุณภาพ เราอาจจะให้น้อยหรือมากตามกำลังความสามารถของเราแต่ละคน นั่นไม่ใช่ปัญหา แต่สิ่งที่เราจะต้องมาพิจารณาไตร่ตรองก็คือว่าการให้ของเรานั้นมีคุณภาพมากน้อยแค่ไหน พระเจ้าทรงพอพระทัยการให้ของเราหรือไม่ และอะไรที่ทำให้การให้ของเรานั้นมีคุณภาพเป็นที่สบพระทัยพระเจ้า การให้ของเรานั้นจะเป็นการให้ที่แท้จริง จะเป็นการให้ที่มีคุณภาพ เป็นที่สบพระทัยพระเจ้าก็ต่อเมื่อมีเงื่อนไขครบ5ประการด้วยกัน ประการแรก การให้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของสิ่งที่เรามี ในพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมาระโกได้เขียนเล่าถึงอัศจรรย์การทวีขนมปังว่า เมื่อพระเยซูเจ้าตรัสสั่งให้บรรดาศิษย์เลี้ยงอาหารประชาชนที่มาเฝ้าเพื่อคำฟังเทศสอนของพระองค์นั้น พระเยซูเจ้าตรัสถามบรรดาศิษย์ว่าท่านมีขนมปังกี่ก้อน พระเยซูเจ้าไม่ได้ตรัสถามว่าจะไปหาซื้อขนมปังได้ที่ไหน หรือว่าจะให้ใครไปซื้อ แต่พระองค์ทรงทำอัศจรรย์การทวีขนมปัง ด้วยขนมปังไม่กี่ก้อนที่บรรดาศิษย์มีอยู่ณตอนนั้น นอกจากนี้ในบทอ่านที่หนึ่ง เราก็จะได้เห็นว่าพระเจ้าทรงกระทำอัศจรรย์ผ่านทางประกาศกเอลียา โดยท่านประกาศกได้ขอให้หญิงม่ายทำขนมปังจากแป้งและน้ำมันที่มีเหลืออยู่น้อยนิดนั้นให้ท่าน ดังนั้นการให้ที่สบพระทัยพระเป็นเจ้า จึงไม่ได้เริ่มต้นจากสิ่งที่เราไม่มี หรือสิ่งที่เราไม่ได้เป็นเจ้าของ แต่เริ่มต้นที่นี่คือเริ่มจากสิ่งที่เราแต่ละคนมีและถือกรรมสิทธิ์เป็นเจ้าของ ประการที่สอง การให้เกี่ยวพันโดยตรงและแยกจากกันไม่ได้กับเสรีภาพและเจตจำนงเสรี พระศาสนจักรคาทอลิกประกาศยืนยันว่าการให้เป็นการสละตนโดยสมัครใจ กล่าวคือผู้ให้ต้องให้ด้วยเสรีภาพที่เต็มเปี่ยม ไม่ใช่ให้เพราะถูกบังคับ ไม่ใช่ให้เพราะความกลัว และต้องให้ด้วยเจตจำนงเสรี คือตั้งใจที่จะให้จริงๆ หลังจากพิจารณาไตร่ตรองด้วยสติปัญญาและสติสัมปชัญญะที่ครบถ้วนบริบูรณ์ ไม่ใช่ให้เพราะถูกหลอก หรือให้เพราะเข้าใจผิด หรือว่าเพราะความหลงมัวเมาบางประการที่ทำให้การคิดไตร่ตรองด้วยหลักเหตุผลผิดเพี้ยนไป นักบุญเปาโลได้กล่าวไว้ในจดหมายถึงชาวโครินธ์ฉบับที่2ว่า แต่ละคนจงให้ตามที่ตั้งใจไว้ ไม่ใช่ให้โดยนึกเสียดายไม่ใช่ให้โดยฝืนใจเพราะว่าพระเจ้าทรงรักผู้ที่ให้ด้วยใจยินดี ประการที่3การให้เกิดจากการขอบพระคุณและทำให้เกิดการขอบพระคุณมากยิ่งยิ่งขึ้น เราจะให้ในสิ่งที่เรามีด้วยใจยินดีได้ก็ต่อเมื่อเรารู้ว่าสิ่งดีๆทั้งหลายที่เรามีและครอบครองเป็นกรรมสิทธิ์อยู่นั้น ล้วนแล้วแต่เป็นของประทานจากพระเจ้าทั้งสิ้น เราจึงต้องขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งต่างๆในชีวิตของเรา แต่การรู้สึกขอบพระคุณพระเจ้าเพียงอย่างเดียวนั้นไม่เพียงพอ เพราะของประทานที่พระเจ้าประทานให้นั้นพระองค์ประทานให้เพื่อให้เรานำไปเพื่อเกิดดอกออกผล ด้วยการแบ่งปันและการให้ และการให้นี้ก็จะเป็นการทำให้ผู้ที่ได้รับนั้นขอบพระคุณพระเจ้า ทำให้เกิดการขอบพระคุณต่อๆกันไปเป็นวงกว้างมากยิ่งขึ้น นักบุญเปาโลได้กล่าวถึงพระพรจากการบริจาคไว้ว่า พระเจ้าประทานพระหรรษทานทุกประการแก่ท่านได้อย่างอุดม เพื่อให้ท่านมีทุกสิ่งเพียงพอและยังเหลือเฟือสำหรับกิจการดีทุกประการอีกด้วย ท่านจะมั่งคั่งบริบูรณ์ทุกประการเพื่อจะแจกจ่ายได้อย่างใจกว้าง ทานบริจาคของท่านซึ่งเราจะจัดแจกนี้จะทำให้มีการขอบพระคุณพระเจ้า ประการที่ 4 การให้เป็นเครื่องหมายแสดงถึงความรัก และเป็นความรักที่ไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ความรู้สึกขอบพระคุณและตระหนักรู้ว่าทุกสิ่งที่เรามีอยู่นั้นเป็นของประทานจากพระเจ้า ย่อมนำเราไปสู่ความรู้ถึงความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อเรา หลายๆ ครั้งเราจะพบในบทเพลงสดุดีที่จะมีข้อความที่กล่าวว่าจงขอบพระคุณองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะพระองค์พระทัยดี ความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจ เราขอบคุณพระเป็นเจ้าเพราะพระองค์ประทานสิ่งดีๆให้กับชีวิตของเราซึ่งแสดงถึงความรักที่พระองค์ทรงมีต่อเรา และการรับรู้ถึงความรักที่พระเจ้าทรงมีต่อเรานั้นก็เรียกร้องให้เรามอบความรักของเราเองเป็นการตอบแทน พระศาสนจักรจึงสอนว่าการให้เป็นกิจการแสดงความรักที่เราช่วยเหลือเพื่อนพี่น้องของเราเมื่อเขามีความต้องการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้ทานแก่ผู้ยากไร้นับว่าเป็นงานแสดงความรักต่อเพื่อนพี่น้องเป็นพิเศษประการหนึ่ง ทานที่ให้แก่ผู้ยากไร้เป็นพยานถึงความรักแบบคริสตชน นบุญเปาโลได้เตือนใจเราไว้ ในจดหมายถึงชาวโครินธ์ว่า แม้ข้าพเจ้าจะแจกจ่ายทรัพย์สินทั้งปวงให้แก่คนยากจน หรือยอมมอบตนเองให้นำไปเผาไฟ ถ้าไม่มีความรักข้าพเจ้าก็ไม่ได้ประโยชน์ใด และการให้ด้วยความรักนี้ต้องเป็นการให้ที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน พระเยซูเจ้าตรัสว่าเมื่อท่านจัดงานเลี้ยง จงเชิญคนยากจน คนพิการ คนง่อย คนตาบอด แล้วท่านจะเป็นสุข เพราะคนเหล่านี้ไม่มีสิ่งตอบแทนท่านได้ ท่านจะได้รับการตอบแทนจากพระเจ้าเมื่อผู้ชอบธรรมกลับคืนชีพ ประการสุดท้าย การให้ที่สมบูรณ์แบบที่สุดก็คือการให้ชีวิต หรือการอุทิศทั้งชีวิต ต้นแบบของการให้ที่สมบูรณ์แบบที่สุดก็คือการให้ของพระคริสต์เจ้า พระองค์ทรงยอมถ่อมพระองค์ลงรับสภาพมนุษย์ เพื่อประทานพระองค์เองเป็นค่าไถ่ และเพื่อประทานชีวิตของพระองค์เองแก่เรา เราทุกคนผู้รับศีลล้างบาปเข้าเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ในพระทรมานและการสิ้นพระชนม์ของพระองค์ จึงได้ชื่อว่าเป็นผู้มีชีวิต ดังนั้นการให้ของเรานั้นไม่ใช่การให้หรือการแจกจ่ายโภคทรัพย์ที่เราครอบครองเป็นเจ้าของอยู่เท่านั้น แต่พระเจ้ากำลังทรงเรียกเราให้เรามอบชีวิตของเราเองเพื่อกันและกัน คือมอบเวลาเพื่อที่จะรับฟังกันและกันอย่างเอาใจใส่ มอบความสามารถเพื่อช่วยเหลือผู้ที่มีความสามารถน้อยกว่าเรา มอบสติปัญญาแก่ผู้ที่แสวงหาความเข้าใจ และมอบพระคริสต์เจ้าผู้ทรงเป็นบ่อกเกิดแห่งชีวิตนิรันดรแก่มนุษย์ทุกคน พี่น้องให้เราแสวงหาการให้ที่สมพระทัยพระเจ้าเสมอ ให้เราวอนขอพระหรรษทานเพื่อเราจะมอบและแบ่งปันสิ่งที่เรามีอยู่แก่กันและกัน ด้วยความสมัครใจและด้วยใจยินดี ให้เรามอบด้วยความรู้สึกขอบพระคุณพระเจ้า เพื่อที่การให้ของเรานั้นจะทำให้เกิดการขอบพระคุณที่ขยายวงกว้างยิ่งขึ้นไป ให้เรามอบและแจกจ่ายด้วยความรัก และให้เราอุทิศตนเพื่อรับใช้กันและกัน และนำพระคริสต์เจ้าไปมอบให้แก่มนุษย์ทุกคนในที่สุด ขอพระเจ้าทรงอวยพรเราทุกคน อาเมน